เมื่อเราทำบุญ บุญนี้ก็เป็นของเรา ไม่ใช่บุญของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่เป็นของพระอริยเจ้า ไม่ใช่เป็นบุญของพระสังฆเจ้า ย่อมเป็นของของตน นี่แหละพึงระลึกไว้ ที่เราได้ทำทานไว้แล้ว ย่อมเป็นคนไม่อดไม่อยาก เพราะผลของทานนั้น เมื่อเกิดมาในภพใดชาติใด แม้ในปัจจุบันนี้ก็ดี หลวงปู่ฟั่นอาจารโร ผลกรรมจากการไม่รักษาศีลห้า ที่ชีวิตแย่ ก็เพราะเคยทำแบบนี้นี่แหละ ที่ชีวิตคนเราต้องเจอเรื่องต่างๆในปัจจุบัน ส่วนหนึ่งก็เป็นผลกรรม คือการกระทำจากอดีต เมื่อรู้แล้วก็หลีกเลี่ยงกรรมไม่ดี มันทำกรรมดีเพื่อรับผลกรรมที่ดี มาดูกันว่าถ้าไม่รักษาศีลห้าแล้วชีวิตจะเป็นอย่างไร ผลกรรมที่ทำให้อายุสั้น ในคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่า บุคคลบางคนในโลกนี้ ที่ทำให้ชีวิตสัตว์ให้ตกล่วง เป็นคนเหี้ยมโหด ไม่เอ็นดูเหล่าสัตว์มีชีวิต เมื่อตายไปจะเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาตนรก ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ในภายหลัง จะเป็นคนมีอายุสั้น ผลกรรมที่ทำให้ป่วยบ่อย คนที่ชอบเบียดเบียนสัตว์ด้วยฝ่ามือ หรือก้อนดิน หรือท่อนไม้ เมื่อตายไปจะเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ในภายหลัง จะเป็นคนมีโรคมาก ผลกรรมที่ทำให้ผิวไม่สวย คนที่เป็นคนมักโกรธ ด้วยความแค้นเคือง ถูกเขาว่าเล็กน้อยก็ขัดใจโกรธเคือง พยาบาทมาดร้าย ทำความโกรธ ความร้าย ความเคร่งเครียดให้ปรากฏ เมื่อตายไปจะเข้าถึง อบาย ทุคติวินิบาตนรก ถ้าจะมาเกิดเป็นมนุษย์ภายหลัง ก็จะเป็นคนมีผิวพรรณทราม ทำให้ไม่มีคนเคารพสักน้อย คนที่มีใจริษยา ย่อมริษยามุ่งร้าย ผูกใจอิจฉาในลาภสักการะ ความเคารพความนับถือ การไหว้ การบูชาของคนอื่น เมื่อตายไปจะเข้าถึงอบาย ทุคติวินิบาตนรก ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ในภายหลัง ก็จะเป็นคนมีศักดาน้อย ผลกรรมที่ทำให้มีทรัพย์สมบัติน้อย คนที่ไม่เป็นผู้ให้ข้าวน้ำ ผ้ายานดอกไม้ของหอม เครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัย เครื่องต่างประทีป แก่สมณะหรือพราหมณ์ เมื่อตายไปจะเข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรก ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ภายหลังจะเป็นคนที่มีโภคะน้อย ผลกรรมที่ทำให้เกิดในตระกูลต่ำ คนที่กระด้างกระเดืองเย่อหยิ่ง ยอมไม่กราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ ไม่ให้ทางแก่คนที่สมควรแก่ทาง ไม่สักการะคนที่ควรสักการะ ไม่เคารพคนที่ควรเคารพ เมื่อตายไป จะเข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรก ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ในภายหลัง ก็จะมาเกิดในสกุลต่ำ ที่ทำให้ไม่ฉลาดเฉลียว คนที่ไม่เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้วสอบถาม ว่าอะไรเป็นกุศล อะไรเป็นกุศล หรืออะไรเป็นอกุศล อะไรเป็นโทษ อะไรไม่มีโทษ อะไรควรเสพ อะไรไม่ควรเสพ เมื่อตายไปจะเข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรก ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ในภายหลัง จะเป็นคนที่มีปัญญาทราม เมื่อรู้เช่นนี้ก็ควรหลีกเลี่ยงการกระทำที่ไม่ดีกันนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้ผลกรรมบางทีไม่ต้องรอผลถึงชาติหน้า ทำชาตินี้เจอชาตินี้ก็เห็นกันบ่อยไป อานิสงส์ของการรักษาศีล โดยหลวงปู่มั่นภูริทัตโต คำว่าศีลได้แก่สภาพเช่นไร ศีลอย่างแท้จริงนั้นเป็นไปด้วยความมีสติ รู้สิ่งที่ควรหรือไม่ควร ระวังการระบายออกทางทวารทั้งสาม คอยบังคับกายวาจาใจ ให้เป็นไปในขอบเขตของศีล ที่เป็นสภาพปกติศีล ที่เกิดจากการรักษาที่สภาพปกติ ไม่คะนองทางกายวาจาใจ ให้เป็นที่เกลียด นอกจากความปกติก็งดงาม ทางกายวาจาใจ ของผู้มีศีลว่าเป็นศีลเป็นธรรม เราควรรักษาศีลห้า สิ่งมีชีวิตเป็นสิ่งที่มีคุณค่า จึงไม่ควรเบียดเบียนข่มเหง และทำลายคุณค่าแห่งความเป็นอยู่ของเขาให้ตกไป สิ่งของใครใครก็รักและสงวนไม่ควรทำลาย ฉกลักปล้นจี้เป็นต้น อันเป็นการทำลายสมบัติ และทำลายจิตใจกัน ลูกหลานสามีภรรยา ใครๆก็รักสงวนอย่างยิ่ง ไม่ปรารถนาให้ใครมาอาจเอื้อมล่วงเกิน เป็นการทำลายจิตใจของผู้อื่นอย่างหนัก และเป็นบาปมากไม่มีประมาณ มุสาการโกหกพกลมเป็นสิ่งทำลายความเชื่อถือของผู้อื่นให้ขาดสะบั้นลงอย่างไม่มีดี แม้เดรัจฉานเขาก็ไม่พอใจกับคำหลอกลวง จึงไม่ควรโกหกหลอกลวงให้ผู้อื่นเสียหาย สุรายาเสพติดเป็นของมึนเมาและให้โทษ ดื่มเข้าไปย่อมทำให้คนดีกลายเป็นคนบ้าได้ ลดคุณค่าลงโดยลำดับ ผู้ต้องการเป็นคนดีมีสติปกครองตัวอย่างมนุษย์ จึงไม่ควรดื่มสุรา เครื่องทำลายสุขภาพร่างกายและใจอย่างยิ่ง เป็นการทำลายตัวเอง และผู้อื่นไปด้วยในขณะเดียวกัน อานิสงส์ของศีลห้าเมื่อรักษาได้ ทำให้อายุยืน ปราศจากโรคภัยเบียดเบียน ทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ในความปกครอง มีความปลอดภัยผู้ร้ายมาราวีเบียดเบียนทำลาย ระหว่างลูกหลานสามีภริยา อยู่ด้วยกันอย่างผาสุกไม่มีผู้คอยมาล่วงล้ำก้ำกลาย ต่างครองกันอยู่ด้วยความสุข พูดอะไรมีผู้เคารพเชื่อถือ คำพูดมีเสน่ห์เป็นที่จับใจไพเราะด้วยสัตย์ด้วยศีล เป็นผู้มีสติปัญญาดีและเฉลียวฉลาด ไม่หลงหน้าหลงหลังจับโน่นชนนี่เหมือนคนบ้าบอหาสติไม่ได้ ผู้มีศีลเป็นผู้ปลูก แล้วส่งเสริมสุขบนหัวใจคนและสัตว์ทั่วโลก ให้มีแต่ความอบอุ่นใจ ไม่เป็นที่ระแวงสงสัย ผู้ไม่มีศีลเป็นผู้ทำลายหัวใจคนและสัตว์ ให้ได้รับความทุกข์ร้อนเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้า มาอีกหนึ่งอานิสงส์มหัศจรรย์ของการรักษาศีลอุโบสถนั่นคือศีลแปดหรือศีลห้าในวันพระ การรักษาอุโบสถศีลมีผลมากมีอานิสงส์มาก แม้ความสุขของพระราชาผู้ทรงเป็นใหญ่ในสิบหกแคว้น ก็ยังไม่ถึงเสี้ยวที่สิบหกของอุโบสถ ที่ประกอบด้วยองค์แปดเพราะศีลนั้นทำให้เกิดในสวรรค์ อุโบสถศีลเป็นกุศลวิธีที่นำพามนุษย์ไปสู่สวรรค์มาตั้งแต่มนุษย์ยุคต้นกัป ถ้าเป็นอุโบสถในพระพุทธศาสนาเรียกว่า อุโบสถประกอบด้วยองค์แปด ซึ่งก็หมายถึงรักษาศีลแปดในวันพระนั่นเอง ในยุคสมัยที่ยังไม่มีพระศาสนา ผู้ปรารถนาสวรรค์จะชักชวนกันรักษาอุโบสถเพราะถือว่าเป็นอริยประเพณีที่มีมาอย่างช้านาน แม้กระทั่งพระเจ้าจักรพรรดิราช ก่อนจะทรงครองความเป็นใหญ่ในทวีปทั้งสี่ ก็ต้องสมาทานอุโบสถศีลอย่างเคร่งครัดทุกๆวันขึ้นสิบห้าค่ำ อานิสงส์ของอุโบสถศีลทำให้รัตนะทั้งเจ็ดประการมีจากแก้วเป็นต้น บังเกิดขึ้นเป็นของคู่บุญ ทำให้พระองค์ทรงสามารถปกครองโลกให้เกิดสันติสุข ครั้นละโลกแล้ว ก็ไปเสวยสุขในสุคติโลกสวรรค์ อุโบสถศีล แปลว่า การเข้าอยู่จำโดยถือศีลแปด วันอุโบสถหรือวันพระนั้น เป็นวันที่เราจะต้องอยู่เยี่ยงพระ คือบำเพ็ญเนกขมมะ ศีลแปดที่รักษากันในวันพระเรียกว่าอุโบสถศีล ผู้ครองเรือนทั่วไปไม่สะดวกถือศีลแปดได้ทุกวัน ก็จะหาโอกาสมาถือศีลกันเฉพาะวันพระเช่นนี้ จึงเรียกกันว่ารักษาอุโบสถศีล ระยะเวลาของการรักษาอุโบสถศีล การรักษาอุโบสถมีสามอย่าง สามารถเลือกรักษาได้ตามความพร้อมของแต่ละบุคคล นั่นคือหนึ่ง ปกติอุโบสถ คืออุโบสถที่รักษากันเฉพาะวันที่กำหนดไว้ ในปัจจุบันนี้กำหนดเอาวันพระ คือวันแปดค่ำและสิบห้าค่ำ ทั้งข้างขึ้นและข้างแรม สอง ปฏิชาคระอุโบสถ คืออุโบสถที่รักษากันครั้งละสามวัน โดยการถือเพิ่มการรักษาก่อนกำหนดหนึ่งวันเรียกว่าวันรับ และหลังวันกำหนดอีกหนึ่งวันเรียก จึงรวมเป็นรักษาคราวละสามวัน คือวันรับ วันรักษาและวันทรง รวมสามวันสามคืน สาม ปาฏิหาริย์ปักขะอุโบสถ คืออุโบสถที่รักษาครั้งละหลายๆวัน เช่นตลอดเวลาสามเดือน ตลอดหนึ่งเดือน หรือครึ่งเดือนจำนวนสิบห้าวันบ้าง อุโบสถศีลมีองค์ประกอบทั้งหมดแปดข้อ ถ้าขาดไปข้อใดข้อหนึ่ง ก็ไม่เรียกว่าศีลอุโบสถ ตามพุทธบัญญัติ เพราะฉะนั้นการล่วงศีลอุโบสถเพียงข้อใดข้อเดียว ก็ถือว่าขาดศีลอุโบสถ พูดง่ายๆว่าขาดศีลข้อเดียวก็ขาดหมดทั้งแปดข้อ ผู้ที่รักษาอุโบสถศีล จึงต้องสำรวมระวังกายวาจาเป็นพิเศษ อุโบสถศีลประกอบด้วย หนึ่ง ปาณาติปาตา เวรมณี งดเว้นจากการทำชีวิตสัตว์ให้ตกล่วงไป สอง อทินนาทานาเวรมณี งดเว้นจากการถือเอาของที่เจ้าของมิได้ให้ สาม อภัมมจริยาเวรมณี งดเว้นจากกรรม อันเป็นข้าศึกต่อการประพฤติผิดพรหมจรรย์ สี่ มุสาวาทาเวรมณี งดเว้นจากการกล่าวเท็จ รวมถึงวจีกรรมในรูปแบบต่างๆด้วย ห้า สุราเมรยะมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี งดเว้นจากการดื่มสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ข้อที่หก วิกาลโภชนาเวรมณี งดเว้นจากการบริโภค อาหารในเวลาวิกาล เจ็ด นัจจคีตวาทิตะวิสูกทัศนมาลาคันทวิเลปนะ งดเว้นจากการฟ้อนรำขับร้องประคมดนตรี ดูการละเล่นอันเป็นข้าศึกต่อกุศล ลูบทาทัดทรงประดับตกแต่งร่างกายด้วยพวงดอกไม้ของหอมเครื่องประดับ เครื่องย้อมเครื่องทา อันจัดว่าเป็นการแต่งตัว ข้อแปด งดเว้นจากการนั่งการนอนบนที่นอนสูง เป้าหมายหลักในการรักษาอุโบสถศีล ก็เพื่อทำให้จิตใจสงบ ไม่กวัดแกว่งฟุ้งซ่านไปในเรื่องของกามารมณ์ แต่ยึดเอาพระนิพพานเป็นอารมณ์ ถือเป็นการประพฤติพรหมจรรย์ของคฤหัสถ์ผู้ที่ยังไม่ปรารถนาออกบวช โดยปกติวันพระ พุทธศาสนิกชนที่สะดวก ก็จะพากันแต่งชุดขาวไปสมาทานอุโบสถศีล ฟังธรรมที่วัด แล้วพักอาศัยอยู่ที่วัด จนกว่าจะครบกำหนด พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาถึงอานิสงส์ อานิสงส์ของการรักษาอุโบสถศีล แม้ว่าจะมีโอกาสรักษาได้ไม่นาน แต่สามารถส่งผลให้มีอานิสงส์เกินความคาดหมาย ดังเรื่องที่เกิดมาแล้วในสมัยพุทธกาล เพียงการรักษาอุโบสถครึ่งวันทำด้วยความเต็มใจ ยังได้อานิสงส์ขนาดนี้ หากใครรักษาอยู่เนืองๆ อานิสงส์นั้นพรรณนาอย่างไรก็ไม่หมด เป็นบุญใหญ่ที่จะนำพาให้ได้สวรรค์สมบัติ เวียนวนอยู่แต่สุคติภูมิ เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ถึงพร้อมด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ในที่สุดก็จะได้นิพพานสมบัติ เข้าถึงความสุขอันเป็นอมตะ ผู้ที่รักษาอุโบสถศีลจะได้รับอานิสงส์มากมายเกินควรเกินคาด อย่างน้อยๆ ก็สามารถแบ่งออกเป็นห้าข้อ คือ หนึ่ง ย่อมได้รับโภคทรัพย์ใหญ่เพราะความไม่ประมาทเป็นเหตุ สอง เกียรติศัพท์อันงามของผู้มีศีลย่อมฟุ้งขจรไปไกล สาม ผู้มีศีลเข้าไปสู่สมาคมใดๆ ย่อมเข้าไปอย่างองอาจไม่เก้อเขิน สี่ ผู้มีศีลย่อมไม่หลงทำกาละ คือไม่หลงเผลอสติในเวลาตาย และข้อห้า ผู้มีศีลตายแล้ว ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทพ